มาดูวิธีการแลกวันการใช้งานของเครือข่าย AIS One-2-Call หรือ AIS ในระบบเติมเงินกันบ้างนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ วันการใช้งานนั้นหมดแล้วนะครับในระบบเติมเงินของ AIS เราสามารถที่จะแลกวันการใช้งานได้นะครับโดยการแลกผ่านของ AIS Point ครับ ซึ่งมี 3 ระดับให้กับคุณผู้ชมได้เลือกแลกวันการใช้งานนะครับในกรณีที่คุณผู้ชมนั้น วันการใช้งานจะหมดแล้วครับเรามี point อยู่ครับ เราเอา point ของ AIS เนี่ยแหละครับมาแลกเป็นวันการใช้งานได้นะครับ ถ้าจะแลก10 คะแนนเนี่ยเอา10 คะแนนครับไม่ใช่แลก10 คะแนนเอา10 คะแนนของ AIS Point เนี่ยมาแลกเป็นวันการใช้งานเพิ่ม30 วันคุณผู้ชมจะต้องกดรหัสดอกจัน550ดอกจัน318สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ส่วนถ้ากดว่าคุณผู้ชมต้องการจะแลก180 วันครับเอาคะแนน AIS Point เนี่ย30 คะแนนครับมาแลก180 วันของการใช้งานนะครับกดรหัสดอกจัน550ดอกจัน319สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ส่วนถ้าจะแลก1ปีเลยครับถ้าจะแลก365 วันเนี่ยเอา AIS Point ครับ60 คะแนนครับ มี60 คะแนนของ AIS Point นำมาแลกวันการใช้งานเพิ่ม365 วัน กดดอกจัน550ดอกจัน3ขออภัยครับกดดอกจัน550ดอกจัน320สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ นะครับ ทีนี้หลายๆท่านบอกว่า แล้วถ้าเกิดเราไม่เคยสมัคร AIS Point เลยล่ะเราต้องการที่จะสมัคร AIS Point ยังไงนะครับการสมัครขอใช้บริการ AIS Point เพื่อเก็บคะแนนเก็บแต้มนะครับแล้วนำมาใช้แลกสิทธินู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมายการสมัคร AIS Point คุณผู้ชมกดดอกจัน550สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ กดดอกจัน550สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับเพื่อที่จะกดสมัครรหัสขอสมัครAIS Point ครับ เอา AIS Point ตอนนี้นะครับมาแลกเป็นวันการใช้งานได้ครับหรือเอา AIS Point ไปแลกในสิทธิพิเศษต่างๆอีกเยอะแยะมากมายครับหรือคุณผู้ชมเข้าไป สมัคร AIS Point ได้ที่แอป My AIS ครับ นะครับมี2ช่องทางนะครับในการสมัคร AIS Point ก็คือกดจากเบอร์ของ AIS เลยครับในระบบเติมเงินนะครับกดดอกจัน550สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ หลังจากนั้นเนี่ยระบบก็จะสมัครแพ็กเกจสมัครในรายละเอียดของ AIS Point ให้กับคุณผู้ชมครับแล้วเวลาเราทำการเติมเงินทำการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตหรือคุณผู้ชมที่ใช้เน็ตบ้านของ AIS นะครับเขาก็จะสะสมแต้มคะแนนไปเรื่อยๆครับทุกครั้งที่มีการจ่ายบิลของเน็ตบ้าน AIS ครับก็จะมีการสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะครับหรือจะเป็นการเติมเงินหรือจะเป็นการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับของ AIS ในระบบเติมเงินนะครับ หรือ AIS One-2-Call ที่เราเรียกกันนะครับเขาจะสะสมแต้มไปเรื่อยๆครับหลังจากนั้นเอาแต้มของ AIS Point เนี่ยครับไปใช้ในการแลกสิทธิพิเศษต่างๆอีกมากมายรวมไปถึงการนำ AIS Point มาสมัครแพ็ค มาแลกเป็น วันการใช้งานของ AIS ในระบบเติมเงินหรือ AIS One-2-Call นะครับ วันเราจะแลกวันการใช้งานเพิ่มมากี่วัน เราก็สามารถที่จะเอาคะแนนแต้มของ AIS Point นั้น มาแลกตามรายละเอียดที่คุณผู้ชมได้เห็นณตอนนี้นะครับ หรือตามรายละเอียดที่ได้บอกไปข้างต้นครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ การสมัคร AIS Point ครับ กดดอกจัน 550 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับนะครับ กดดอกจัน 550 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ส่วนเมื่อเราทำการเติมเงิน เราทำการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ต หรือจะเป็นการจ่ายบิลของเน็ตบ้าน AIS บ้าน AIS Wi-Fi ของเน็ตบ้านเนี่ยครับ ก็จะมีการสะสมแต้มสะสมคะแนนไปเรื่อยๆของ AIS Point นำคะแนน 10 คะแนนมาแลกวันการใช้งานเพิ่ม 30 วันนะครับ กดดอกจัน 550 ดอกจัน 318 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ นะครับ หลังจากนั้นถ้าต้องการจะแลกวันการใช้งานเพิ่มขึ้นมา 180 วัน คุณผู้ชมใช้ 30 คะแนนของ AIS Point ครับ กดดอกจัน 550 ดอกจัน 319 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับนะครับ หลังจากนั้นถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะแลกวันการใช้งานเพิ่ม 365 วันนำ AIS Point จำนวน 60 คะแนนมาแลกได้เลยครับ กดดอกจัน 550 ดอกจัน 320 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ นี่คือการแลกวันการใช้งานของ AIS ครับ หลาย ๆ ท่านบอกว่าวันการใช้งานของ AIS หมดแล้วครับ แต่ไม่อยากที่จะเติมเงินเข้าไปแล้วครับ บางทีเงินมันเหลือเยอะครับ หรือบางทีเรามี AIS Point อยู่เยอะเลยครับนำมาแลกเป็นวันการใช้งานได้นะครับ เอาคะแนนแต้มของ AIS Point มาแลกเป็นวันการใช้งานครับ ตามรายละเอียดที่เห็นณตอนนี้นะครับ รวมไปถึงการสมัครขอสมัครเป็นการสะสมแต้มของ AIS Point ครับ กดดอกจัน 550 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ กดสมัครฟรีครับ หรือจะเข้าไปสมัครผ่านแอปของ My AIS ได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นการแลกวันการใช้งานนะครับของ AIS จะใช้ AIS Point นะครับ ในเทปนี้คือใช้ AIS Point ในการแลกมาเป็นวันการใช้งานนะครับ เอาแต้มของ AIS Point มาแลกเป็นวันการใช้งานนะครับ ดังที่เห็นไปในรายละเอียดข้างต้นนะครับ และเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ